การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ 540 ผลจากสงคราม เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเกาหลีได้ทำการโจมตีสองอาณาเขตของ Lone Desert Smoke พร้อมกัน แต่ทั้งสองกองทัพต่างก็โดนฆ่าราวกับมด ข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปในเว็บไซต์อย่างรวดเร็ว ตอนแรกมีผู้เล่นหลายคนคิดว่านี่เป็นเรื่องล้อเล่น เพราะเชื่อกันว่านี่คงจะเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นแหละ แต่หลังจากรู้ว่าอาณาเขตทั้งสองยังคงเป็นของ Lone Desert Smoke อยู่ นั่นก็พอจะช่วยยืนยันได้ พวกเขาปฏิเสธความจริงไปไม่ได้หรอก ทุกคนจึงเริ่มพากันสงสัยว่า Lone Desert Smoke นั้นผ่านปัญหานี้มาได้ยังไง ยังไงซะ การป้องกันอาณาเขตกับการฆ่าล้างผู้บุกรุกเนี่ย มันก็ต่างกันอย่างสิ้นเชิง อีกอย่างข่าวได้บอกว่า Lone Desert Smoke นั้นได้เอาคน 39,999 คนประจำไว้ที่เมืองมอร์นิ่งทาวน์ดังนั้นการฆ่าล้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่รายละเอียดของสงครามที่วินส์แคสเซิลนั้นยังดูรับไม่ได้อยู่ คนเพียงคนเดียวสู้กับคนอีก 30,000 แล้วคนคนเดียวยังฆ่าทุกคนได้ด้วยเนี่ยนะ นี่มันเป็นไปไม่ได้แล้วมั้ง นี่แน่ใจไหมว่าได้ยินมาถูกอ่ะ มีอะไรที่ไม่น่าเชื่อมากกว่านี้อีกไหมล่ะ คนคนเดียวฆ่าคน 30,000 คนได้ ผู้เล่นคนเดียวมี magic cannon ที่ไม่จำกัดกระสุนหรือไงกัน แต่หลังจากที่ฉางเย่ได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับสงครามนั้น คำถามและข้อสงสัยในเว็บไซต์ก็ได้กระจ่าง จนผู้เล่นพวกนั้นต่างก็หุบปากเงียบ ผู้เล่นทุกคนต่างก็ช่วยไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสารผู้เล่นญี่ปุ่นและเกาหลี พวกนั้นโชคร้ายจริงๆ ที่ไปเจอกับกองทัพบุกเบิกของ White Jade Empire ที่มาพร้อมกับบอสที่ทรงพลังอย่างมาก แน่นอนว่าผู้เล่นต้องยิ่งช็อกถ้าเห็น skill แปลงร่างของฉางเย่ไปอีก ถ้าเห็นฉางเย่เข้าโจมตี โดยไม่จำเป็นต้องมีการ heal นั้น และในตอนที่เขาเล่นกับคน 30,000 คน โดยที่พวกนั้นไม่ต่างอะไรกับของเล่น นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ นี่มันไม่ใช่บ้าแล้วล่ะ มันเกินกว่านั้นไปแล้ว ทั้งมีเกียรติ กล้าหาญ และแข็งแกร่ง ใครบ้างล่ะที่จะไม่อยากเด่นแบบนี้ในเกมบ้าง ใครบ้างล่ะที่ไม่อยากเป็นจุดสนใจ ทันใดนั้น เรื่องมรดกก็กลายมาเป็นหัวข้อที่พูดถึงกันอย่างมาก ทุกคนต่างก็เริ่มจินตนาการว่าตัวเองแปลงร่างได้อย่างฉางเย่ ทำให้พวกเขาจินตนาการว่าฆ่าศัตรูทั้งหมดจากทั่วทุกทิศทางได้ด้วยตัวเอง แน่นอนว่าคนที่มีสมองอยู่บ้างก็พอจะรู้ว่าที่ฉางเย่ทำแบบนี้ได้ก็เพราะเขาเป็นคนแรกที่ได้มรดกระดับสูงไป ดังนั้นเมื่อมีคนได้มรดกเพิ่มมามากขึ้นฉางเย่ก็คงจะไม่ทรงพลังขนาดนี้ แต่ผู้เล่นนั้นไม่ยอมเปิดใจรับข้อนั้น พวกเขาแค่อยากมองแค่ด้านทรงพลังและไร้เทียมทานของฉางเย่ โดยไม่คิดตามหลักเหตุผล หรือให้พูดอีกอย่าง พวกผู้เล่นที่ไม่ได้สนใจมรดกในตอนแรก ตอนนี้นั้นพวกเขาต่างก็วิ่งวนเพื่อหาเศษมรดกอย่างกับคนบ้า พวกนั้นไม่จำเป็นต้องให้ทางเว็บไซต์ประกาศเรื่องมรดกเลยด้วยซ้ำ นอกจากนั้นแล้ว ผู้เล่นบางคนเองก็ได้อัปโหลดวิดีโอให้เห็นพลังของ Forbidden Scroll Scorching Doomsday และนั่นก็ทำให้ผู้เล่นทุกคนถึงกับพูดไม่ออกไปอีก 3 นาที ฆ่ากองทัพ 30,000 คนภายใน 30 วินาที นี่มันยิ่งกว่า skill แปลงร่างอีก ในไม่กี่วันที่จะมาถึง สองคำนี้คงจะได้ยินบ่อยแน่ๆ นั่นก็คือ มรดกและ Forbidden แน่นอนว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเกาหลีนั้นต้องกลายมาเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่นๆในเกม กองทัพสองกองทัพนั้นสูญเสียอย่างมาก ตั้งแต่ที่พวกนั้นแพ้ไป 60,000 คน พวกนั้นยังอยู่ในประเทศตัวเองยากเลย หัวหน้ากิวอีและซากุระโนนากาเระมาเอะที่ชื่อว่าฮันกุกุยกุกวัง และอามาโอะคุโยชิ ได้กลายมาเป็นความอับอายของพวกเขาแทน ผู้เล่นที่ถูกยืมมาจากกิลด์อื่นๆนั้น ก็ได้กลับออกไปยังกิลด์ของตนด้วยความโกรธและความละอาย ในขณะที่ผู้เล่นที่อยู่กิลด์เดิมอยู่แล้ว ก็ต้องกลับไปที่เขตของตัวเองด้วยความสิ้นหวัง ตอนนี้สองกิลด์นั้นต้องเผชิญกับชะตากรรมที่ใครก็ไม่อาจรับได้สองกิลด์นี้คือกิลด์ที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตก่อนของฉางเย่ ตอนนี้สองกิลด์นั้นได้ตกต่ำสุดๆจนไม่มีใครคิดว่าจะเป็นขนาดนี้ไปได้ ฉางเย่ไม่ได้แค่สร้างผลกระทบเล็กๆน้อยๆแต่เขากลับสร้างพายุขึ้นมาซึ่งทำให้เกิดความแตกต่างอย่างมาก หลังจากที่ได้เห็นพลังของ Forbidden Scroll ทุกคนต่างก็กลัวการมีอยู่ของมัน การมีอยู่ของมันนั้นนำมาซึ่งพลังอันมหาศาลอย่างกับนิวเคลียร์ ไม่ใช่แค่ระยะที่กว้าง แต่มันยังทำ damage ได้เยอะอีกด้วย นอกจากผู้เล่นที่มี skill แปลงร่างแล้ว ที่ซึ่งเพิ่มเลือดตัวเองให้เป็นล้าน ไม่มีสิ่งใดเลยที่พอจะทนยื้อมันได้ แฮปช็อตและดัฟฟดิวเดดรีมรีบเอาสมาชิกเดิมเข้ามาทันที ในขณะเดียวกัน ผู้เล่นระดับสูงที่ยืมมาจากกิลด์อื่นๆ เมื่อเห็นว่าคลังของ Lone Desert Smoke นั้นเต็มไปด้วยของที่ทรงพลังและหายาก พวกนั้นก็ไม่อยากออกจากกิลด์เลย ซึ่งฉางเย่ได้จำกัดการเข้าถึงคลังกิลด์แค่สมาชิกในกิลด์ของตัวเองเท่านั้น แต่มีแค่สมาชิกระดับสูงของกิลด์เท่านั้นที่จะเอาของออกไป หรือเอาเข้าไปเก็บได้ อุปกรณ์ระดับ Violet Platinum Level 110-120 ที่ฉางเย่และปาร์ตี้หามาได้นั้น ต่างก็เก็บไว้ในคลัง มันเหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้สมาชิกกิลด์ทุ่มเทอย่างหนัก เพื่อจะได้รางวัลไป ฉางเย่พยายามไม่สนใจพวกแขกพวกนั้น เพราะมันยากที่ผู้เล่นระดับสูงที่ซึ่งรวยๆจะโผล่มาในเกม ขณะเดียวกันกิลด์เองก็เพิ่งอัปเกรดมาเป็นเลเวล 4 ได้ไม่นาน และคงต้องมีคนมาขอสมัครเข้าใหม่แน่ๆ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องไปคิดถึงผลระยะสั้น แน่นอนว่า Lone Desert Smoke นั้นสนใจที่ทัศนคติของผู้เล่นก่อนสิ่งอื่น ซึ่งเป็นเกณฑ์ในการรับคนเข้ามาใหม่ ถ้าผู้เล่นไม่ผ่านเกณฑ์ แม้ว่าจะเลเวลสูงหรือระดับสูง ยังไงซะความสามารถของพวกนั้นก็ต้องต่ำกว่าเฉลี่ยแน่นอน หลังจากจบการต่อสู้ ฉางเย่และ Lone Desert Smoke นั้นได้โด่งดังยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์จีนต่างก็บูชาฉางเย่ ในขณะที่ผู้เล่นญี่ปุ่นและเกาหลี ต่างก็เกลียดเขาเข้ากระดูกดำ แม้แต่ผู้เล่นจากเซิร์ฟเวอร์อื่นเองก็ยังรู้ว่าเซิร์ฟเวอร์จีนนั้นมีผู้เล่นและกิลด์ที่ทรงพลังแบบนี้ด้วย ฉางเย่เองก็ไม่ได้โทษ Frost Knight ที่ใช้ Forbidden Scroll จริงๆ เขาวางแผนจะใช้มันอยู่แล้ว เพื่อแสดงความแข็งแกร่งทำให้ทั้งโลกรู้ว่า Lone Desert Smoke นั้นมีนิวเคลียร์ครอบครองอยู่ ยังไงซะ พวกเขาก็ไม่อยากให้กิลด์อื่นๆมาสร้างปัญหาให้เท่าไหร่ นี่คงทำให้เรื่องมันเกิดขึ้นช้าลงด้วย ด้วยคำเตือนนั้น Lone Desert Smoke ได้กันหลายปัญหาที่จะมาจากกิลด์อื่นๆไปได้อย่างมากมาย แม้ว่า Lone Desert Smoke จะสามารถเอาชนะการต่อสู้ที่ Morning Town ได้อยู่แล้ว แต่พวกเขากลับยังใช้ Forbidden Scroll ใส่พวกศัตรู นั่นมันหมายความว่ายังไง การใช้ Forbidden Scroll แบบนั้นแปลว่าพวกนั้นต้องมีมากกว่าหนึ่งอันแน่ๆ ผู้เล่นจำนวนมากเริ่มกังวล และนี่ก็เป็นสิ่งที่ฉางเย่ต้องการ เขาไม่ต้องไปต่อสู้อีก การต่อสู้ทั้งวันกับคนอื่นนั้น มันคงเหนื่อยน่าดู แน่นอนว่าจะอ้วนฮันกวางนั้นรู้สึกเจ็บใจเมื่อรู้ว่าราคาของ Forbidden Scroll พุ่งอย่างกับจรวด นี่มันหมายความว่าที่ Frost Knight ใช้ Forbidden Scroll ไป มันคือเงินไม่ต่ำกว่าหลายสิบล้าน มันเหมือนกับตำพริกละลายแม่น้ำเลย แน่นอนว่าไอ้อ้วนเนี่ยต้องไม่พอใจจนกินข้าวไม่ได้ไปหลายวัน เขาน้ำหนักลดไปหลายโลแล้วด้วย ยังไงซะสงครามอาณาเขตก็จบลงแล้ว Territory Conquest Order อันใหม่ก็คงไม่โผล่มาง่ายๆ ในขณะเดียวกันเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเกาหลีเองก็หาวิธีจัดการฉางเย่ไม่ได้เลย เมื่อฉางเย่แปลงร่าง นอกจากว่าพวกเขามีกองทัพที่ซึ่งทุกคนมีมรดกคลาส B ไม่อย่างนั้นแล้ว การเอากองทัพเข้าไปโจมตีกับฉางเย่คงพบกับจุดจบไม่ดีแน่ๆ ตอนนี้กิลด์ระดับสูงของเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ก็ได้หันมาสนใจ First Clear ของ dungeon ระดับ Hardcore ตั้งแต่ที่ Mess Up Your Mama ได้เคลียร์ระดับ Hard ลงไป กิลด์ระดับสูงอื่นๆ ก็เริ่มเดินหน้าไปตามแล้วด้วย ตอนนี้ Mess Up Your Mama นั้นได้จัดการบอสไป 5/15 ได้ลำดับที่ 1 ในเรื่องเคลียร์ dungeon ตามมาด้วยกิลด์ที่จัดการบอสได้ 4/15 หรือ 3/15 บอส 5 ตัวแรกใน dungeon นี้นั้นฆ่าง่าย แต่ตั้งแต่บอสตัวที่ 6 เป็นต้นไปนั้นจะบ่งบอกได้ถึงความยากของ dungeon บอสตัวที่ Mess Up Your Mama ติดอยู่นั้น ได้กินเวลากิลด์นี้มาหลายวันแล้ว ยังไม่มีวี่แววเลยว่าบอสตัวที่ 6 จะจัดการได้ ซึ่งเวลานั้นก็ผ่านมาได้ถึง 2 เดือนแล้ว ฉางเย่เองก็ไม่ได้กังวลเลยสักนิด เขารู้อยู่แล้วว่าระดับ hardcore นั้นยากสุดๆ บอส 5 ตัวที่ตามมาคงกินเวลากิลด์อื่นไปได้อีกอย่างน้อย1เดือน บอส 5 ตัวสุดท้ายแน่นอนว่าต้องหยุดกิลด์ทั้งหลายได้อย่างน้อย 2 เดือน เรื่องสำคัญตอนนี้คือออกเดินทางตามแผนที่โลก และฆ่าบอสโลกลงเพื่อรวบรวมอุปกรณ์ที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับกิลด์จากนั้นเมื่อกิลด์แข็งแกร่งมากพอ พวกเขาก็จะจัดการเคลียร์ dungeon ลงไปได้ ตอนนี้ฉางเย่ได้ Zinc Alloy และ Magical Fruit of Yin and Yang มาแล้ว เขาไม่จำเป็นรีรออะไรอีกเพื่อไปหาไอเทม quest ชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือ Light of Miracle ในตอนที่ฉางเย่เริ่มทำ quest ยากแบบนี้ แน่นอนว่าฉางเย่ต้องไปเจอกับบอสระดับสูง แล้วเขาอาจจะได้เจอของดีที่บอส drop ลงมาด้วย ดังนั้นเมื่อคิดโดยหลักพื้นฐานแล้ว นี่เป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว เป็นสิ่งที่เขาชอบที่สุดเลย ฉางเย่จึงกระโดดขึ้นไปบนหลังเหยี่ยวและพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว ไม่นาน ฉางเย่ก็ได้มาถึง Sicily Mountains ที่ซึ่งเขาเริ่มมุ่งหน้าไปที่ Radiant Canyon เพื่อออกค้นหา Light of Miracle เมื่อเปรียบเทียบ Violet Thunderhawk กับ Whitey JR Violet Thunderhawk ตัวนี้เดินทางได้เร็วกว่ามาก และมันยังมีแรงมากกว่า Whitey JR มันไม่มีวี่แววว่าจะเหนื่อยเลย แม้ว่ามันจะบินมานานแล้วก็เถอะ ถ้าไวที่ JR ต้องแบกฉางเย่มาไกลขนาดนี้ มันคงต้องใช้ตาที่น่ารักของมันมองฉางเย่ปริบๆแน่ Radiant Canyon นั้นเป็นสถานที่ที่มีเวทมนต์และวิเศษ ที่ซึ่งตอนกลางคืนนั้น แม้ว่าพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว แต่หินในหุบเขานี้ก็ยังปลดปล่อยแสงอันแยงตาออกมา อย่างกับว่ามันได้ชาร์จพลังทั้งวันปลดปล่อยแสงที่ได้เก็บไว้ออกมา แต่ Radiant Canyon ยังคงดูเป็นที่อันตรายอยู่ มีหินแหลมมากมายตามเส้นทาง มันไม่ง่ายเลยที่จะเดินทางด้วยพาหนะบินได้อย่างอิสระ ฉางเย่ต้องบินสูงๆเท่านั้น ถ้าบินห่างจากพื้นไม่กี่สิบเมตร คงต้องเสี่ยงกับการชนหินแหลมพวกนั้นแน่ โชคดีสำหรับฉางเย่ที่ที่นี่นั้นไม่ค่อยมี monster ดังนั้นการบินต่ำในพื้นที่แบบนี้จึงไม่ต้องให้ฉางเย่กังวลมากเท่าไหร่ ว่าจะมี monster ไล่ตามเขามา หลังจากบินมาได้สักระยะ ฉางเย่ก็ตัดสินใจที่จะลงไปที่ถนน ซึ่งมีแยก3แยก เขาพบออกผิวแดงที่ซึ่งกำลังคลานมาจากไกลๆ ออกตัวนั้นมีธนู3ดอกปักอยู่ที่หลังของมัน และดูจากรอยเลือดแล้ว มันน่าจะคลานมาได้สักพัก มันมีชื่อว่า Aldo Normal Humanoid Creature Level 115 HP 86/17,800 เลือดของออกตัวนั้นค่อยๆลดลงอย่างช้าๆ ตัดสินจากอัตราการลดของเลือดแล้ว มันน่าจะประมาณ1นาทีก่อนที่เลือดของมันจะหมดลงไป มีเครื่องหมายตกใจสีเหลืองบนหัวออกตัวนั้นด้วย นี่เป็น quest แน่ๆ อีกอย่างฉางเย่เองคงไม่เสี่ยงที่จะพลาด quest ในที่แบบนี้ เพราะมันมีโอกาสที่ quest จะพาไปหา Light of Miracle ที่เขาได้ตามหามันอยู่ มนุษย์ อัลโดเงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นฉางเย่ แววตาที่กำลังจะตายของมันเริ่มสูญเสียการมองเห็น มันพยายามที่จะพูดแบบเสียงไม่สั่น ช่วยข้าด้วย เอาข้อความนี้ไปให้ Red Skin Chieftain Roger Klug ที่ชื่อ Hellscream ติงอัลโดมี quest ให้กับคุณ A message to Roger Klug Hellscream คุณจะรับไหม รับ หลังจากนั้นอัลโดก็กรีดร้องออกมาอย่างกับว่า ภาระที่มันมีนั้นได้หมดไปแล้ว และมันก็ตายลงไป A message to Roger Klug Hellscream ความยากระดับ D คำอธิบาย quest คุณได้พบกับออกที่กำลังจะตาย นักผจญภัย เจ้าได้ตกลงที่จะช่วยมัน ทำตามคำขอสุดท้ายหลังจากที่มันตาย คุณต้องเอาข้อความนี้ไปให้โรเจอร์คลุกเฮลสครีม ดูเหมือนว่าออกนั้นจะคลานมาเพื่อสิ่งนี้ ความสำเร็จของ quest ส่งข้อความไปให้โรเจอร์คลุกเฮลสครีม 0/1 ฉางเย่จึงรีบกระโดดขึ้นหลังของไวโอเลตทันเดอร์ฮอคทันที หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินทางตามเส้นทางที่ซึ่งออกได้คลานมา หลังจากบินมาได้ 20 นาที ฉางเย่ก็ได้มาถึงสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ออกแบบเป็นที่อยู่ของออก บ้านทุกหลังนั้นมีหอกแหลมๆยื่นออกมา หอกพวกนั้นเป็นอาวุธป้องกันดีๆนี่เอง ถ้าต้องการจะใช้มันนะ ตรงทางเข้าแคมป์มีทหารออกระดับสูงเลเวล 120 กลุ่มหนึ่งยืนอยู่ ในตอนที่มันเห็นฉางเย่ร่อนลงมาจากฟ้า พวกมันก็พุ่งเข้าหาฉางเย่และเข้าล้อมเอาไว้ จากนั้นออกตัวหนึ่งก็ได้เดินขึ้นมาและพูดขึ้น มนุษย์ จงบอกข้ามาว่าเจ้าเป็นใคร